เมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำ ชื่นฉ่ำธรรมชาติ แร่ธาตุอุดม เครื่องถมสามกษัตริย์ มากวัดมากศิลป์ ครบสิ้นกุ้งปู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง สุภมาชยาพรนวลกลับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง จิตติมา จันสิริ สถานศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิง กชกร หัสเกิด มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร เดิมเรียกว่าวัดพระบรมธาตุ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ภายในเขตกำแพงเมืองโบราณ ทางทิศใต้ มีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่สองงาน วัดพระธาตุมีหลักฐานการก่อตั้งในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยกล่าวว่าวัดแห่งนี้ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา พระองค์จึงพระราชทานให้เจ้าฟ้ายุคนธิคำพร ไปนิมนต์พระจากวัดเพชรดิตมาจำพรรษาวัดแห่งนี้ เพื่อรักษาและพัฒนาให้วัดเจริญยิ่งขึ้น โดยมีเจ้าอาวาสรูปแรกนามว่าพระครูวินัยทรนุ่ม
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามให้วัดแห่งนี้ว่า วัดพระธาตุวรมหาวิหาร โดยชื่อของวัดพระธาตุวรมหาวิหารนั้น มาจากครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมืองต่างๆในแว่นแคว้นชมพูทวีปได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปเก็บรักษาเคารพบูชา มีเมืองหนึ่งชื่อเมืองธนทบุรี ได้พระทันตธาตุมาเก็บรักษาไว้ จากนั้นพระสิงหราชเจ้าเมืองธนทบุรี ให้นางเหมชาลาและเจ้าชายทนทกุมาร อัญเชิญพระทันตธาตุลงเรือหนีไปลังกา ในเวลานั้นถูกพายุซัด ทั้งสองพระองค์ขึ้นฝั่งณหาดทรายแก้ว แล้วฝังพระทันตธาตุไว้ ต่อมาพระเจ้าศรีธรรมโศกราช ได้พบพระทันตธาตุและโปรดให้สร้างพระบรมธาตุเจดีย์ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ สร้างเมืองณหาดทรายแก้ว พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช ได้รับอิทธิพลศิลปะมาจากศรีวิชัย
ในด้านความเชื่อพระบรมธาตุเจดีย์เป็นศูนย์รวมความเชื่อประเพณีเกี่ยวข้อง ดังเช่น การบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยการนำผ้าพระบฏขึ้นบูชาพระพุทธองค์เป็นประจำทุกปี ซึ่งเรียกว่าประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ เป็นการนำผ้าผืนยาวขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันสำคัญทางศาสนา ชาวนครได้ร่วมกันบริจาคเงินไปซื้อผ้ามาเย็บต่อกันแล้วจัดเป็นขบวนแห่ผ้าขึ้นห่มพระบรมธาตุเจดีย์ ผ้าที่ขึ้นไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์เรียกว่า ผ้าพระบฏ หรือพระบฏ นิยมใช้สีขาว สีเหลือง สีแดง สำหรับผ้าสีขาว นิยมเขียนภาพเนื้อหาเกี่ยวกับพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติ เสด็จออกบรรพชา ตรัสรู้ ปฐมเทศนา และปรินิพพาน ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุเป็นเอกลักษณ์ประจำเมืองนครศรีธรรมราช แก่นแท้อยู่ที่การบูชาพระพุทธเจ้าจึงเป็นประเพณีที่สืบทอดจนถึงทุกวันนี้